เป็นน้ำซุปชาบูชาบูนะครับ ของยี่ห้อซันซอสนะครับ ก็ซื้อจาก 7-11 นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกัน ตัวนี้นะครับเป็นซุปน้ำดำนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทเนี่ย โอ้โห กำไรมากๆเลยนะเนี่ย นะ นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาปรุงเนาะ แล้วก็ส่วนผสมก็คือน้ำ หนึ่ง ลิตร อ่า หนึ่ง ลิตร ครับ อันนี้ตวงไว้ละ เราดูซิว่ามันจะได้เป็นยังไง คือประมาณนี้ อืม นะครับ สี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาอุ่น กันนะ อืม คราวนี้ไอตัว เตาแม่เหล็กไฟฟ้าของผมก็จะเป็นของ ไมเดียนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวทำเป็นหม้อไฟ ปุ๊บ อ่า โอเค
แป๊บนึงเราแค่สามนาที
เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเราเตรียมผักมาแล้วนี่นะ เรามีผักนะ เดี๋ยวเราใส่ผักลงไปก่อน
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ผักนี่ก็ซื้อตามตลาดนะ ง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ วัดทานที่ ค่ะ
ก็มีผักกาดขาวนะครับ ขึ้นช่าย แล้วก็ผักบุ้ง อืม เอาแค่นี้ก่อน เนาะ อืม
พอไปไหว้เจ้าเลย
ก็เดี๋ยวมี
อะไรนะ
ข้าวโพดอ่อนนะครับ เดี๋ยวไปล้างก่อน
เราไปไหว้ไหว้เจ้าเลย อ๋อ ด่านไปเราเล่น
โอเค โอ้ เดือดละ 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 อ่า เราก็หรี่ไฟสักหน่อย อืม
ถ้าด่านไปเราเล่นเก่ง เขาหนักจะเพิ่มเวลาให้
เหรอ
ใช่ ชีส
โอ้ น่ากินนะครับ น่ากิน เดี๋ยว จะดูซิว่าอร่อยไหม ห้าสิบบาทนะครับ อืม ใช้ได้อยู่นะ ผมว่าโอเคนะ อืม แต่ราคา ห้าสิบบาทนะ อืม โอเค เข้มข้น เข้มข้น ได้อยู่ ได้อยู่ อืม เดี๋ยวหรี่ไฟสักนิดหนึ่ง อันนี้หมูนะครับ หมูสไลด์นี่ อ่า ตัวนี้ สั่งจากเซเว่นนะครับ เมื่อกี้ก็น้ำซุปก็เซเว่นเนาะ อันนี้หมูสไลด์เนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้มัน นี่นิดนึง ละลายนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้ กด
ป้า
ปิดไปก่อน
ด่านเห็ดเขาเล่นได้
โอเค โอเค
ด่านเห็ดเขาเล่นได้ป้าเล่นด่านเห็ดยังไม่ได้
อ่า แล้วมี มีอะไรมาอีกนะครับ นี่เรามี เต้าหู้ชีสนะครับ นี่ก็จากเซเว่น ก็มี กุ้ง กุ้งปอกไว้หางนี่ก็จากเซเว่น นะครับ แล้วก็
เขาทำได้เจ็ดนาที
เห็ดเข็มทอง นะครับเซเว่นอันนี้สิบ อันนี้สิบเก้าบาท ส่วนอันนี้ห้าสิบเก้านะ อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ละนะครับเตือนเต้าหู้ชีส เดี๋ยวรีก่อน แต่อันนี้สำคัญคืออันนี้ มันยังไม่ละลาย นะ เดี๋ยวลอง แกะให้ดูนะครับ แกะให้ดู ก็ เราสามารถทำชาบูกินเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปร้านเนาะ คือเซเว่นเนี่ยมีหมดละ อ่า นี่นะครับ เนื้อหมู เนื้อหมู โอ้โห เยอะเลยนะเนี่ย นี่ นี่ เนื้อหมู เนื้อหมู หมูสามอย่างนะครับ มีอะไรบ้าง มี สันคอหมูนะครับ นี่สันคอหมู หมูสามชั้น แล้วก็สันนอกหมูนะครับ อ่า เดี๋ยวหรี่ไฟก่อน จริงๆต้อง อ่า ส่วนอันนี้เป็น หมูนุ่มนะครับ หมูนุ่ม เป็นยี่ห้อเดียวกับ เป็นของซูเปอร์เชฟนะครับซูเปอร์เชฟตัวนี้
นายดูดิ
ซูเปอร์เชฟนะครับ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ นะครับ โอเคอยู่ อ่า เดี๋ยวลวกกินสักนิดนึง
เห็นไหม มันคือที่ยิงธนู แล้วตั้งยิงธนูให้อ่อน
เอาที่พอกินได้ก่อนเนาะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ลองดูนะ ซูเปอร์เชฟ ซูเปอร์เชฟ อันนี้ต้องเร่งไฟนิดนึง อ่า นี่เรามีปุ่ม boost หม้อไฟ นี่เพิ่มกำลังไฟนะครับ อืม อืม ก็นี่เต้าหู้ชีสนะ เต้าหู้ชีส โอ้โห โอ้โห นี่เต้าหู้ชีสเป็นแบบนี้ เต้าหู้ชีส ปั๊บปั๊บเข้าไป อ่ะโอเค กด โอ้ นะ น่ากินไหมฮะ
ป้าเขาเล่นด่านแปดชนะ
โอเค แล้วก็นี่เป็นกุ้งนะครับ กุ้ง กุ้งแช่แข็ง ก็ใส่ไปเลย อืม อ่ากำลังใช้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ครับ เห็ดเข็มทอง
ไปตรงนี้ ว่าตอนสุดท้ายว่าช่วยเห็ด
เห็ดเข็มทองนะครับ
ฉันว่าชาวบ้านที่มันกดปุ่มให้มันกลายเป็นแบบนี้เลย
ก็
แล้วทีนี้ไปชาวบ้าน
นี่นะครับ เห็ดเข็มทองตัดชุบลงไปเลย
แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมสุดยอดเลย
อืม
นะ
ตัดชุบลงไปเลยนะ อ่า อันนี้เซเว่นล้วนๆเลยนะฮะ ซื้อจากเซเว่น เป็นไงล่ะ ดูใช้ได้เลยเนาะ อืม อ๋อ นี้ดูนี่น้ำซุป น้ำคุมน้ำซุป คราวนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันไงดี น้ำจิ้ม
นายดูนี่ดูนี่ เว้ยนายดูนี่ ดูนะ ดู
นี่ครับ น้ำจิ้ม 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 นี่ น้ำจิ้มสุกี้ เอ็ม เค เลยนะครับ
ชาวบ้าน
กี้ เอ็ม เค
เฮ้ยดูนะ ต้องตีออก ตัวนู้นออกเลยสุดยอดไหม
ตัวผมมีที่สั่งสุกี้คราวก่อนเหลือมาเนาะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราก็ใช้อันที่เหลือก่อนนะ ใช้อันที่เหลือก่อน อืม นะครับ อืม โห
นายฉันได้ชาวบ้าน
นะ
จิมมี่แสดงว่าจิมมี่โยนอันนี้เข้าไปในใต้ตู้เย็นเหรอลูกอันนี้ไปเติมที่ใต้ตู้เย็นมา
ใช่
แล้วลูกปลาคาด้วยไหม
อ่า โอเค โอเค นี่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 
ไม่มีหรอ
โอ้ ได้ละ ได้ละ ได้ที่ละ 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 ก็ชืบสักนิดนึง
ชาวบ้านมันจะหมุนเลย
นะ อืม อืม
โกเลมไม่คิดจะช่วยอะไรเลยมา
อืม อือหือ ให้ได้เลยครับ ผมว่าซุปเนี่ย ห้าสิบบาทว่าแพงไปนะ อืม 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 น้ำซุป ประมาณนี้ อืม มีความหวานอยู่นิดนึง นะ มันก็ อร่อยอ่ะ ผมว่าอร่อยกว่าซุป เอ็ม เค นะ มีความหวาน มีความหวาน ความหวานของซุป นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นอะไร ลูกชิ้นชีสเหรอ เต้าหู้ชีสนะ นี่เต้าหู้ชีส อืม เต้าหู้ชีส อืม เป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยว ถ้วยมา อ่า เดี๋ยวลองดูนะ เต้าหู้ชีสเป็นยังไง
ดูนะ
ลองตัดดูนะ เต้าหู้ชีส
นาย
ปุ๊บ
ถ้าปลูก
อ๋อ ก็ประมาณนี้นะ
แบบนี้แต่ถ้าปลูกตอนนี้
เป็นประมาณนี้ มันก็จะมีชีสอยู่ข้างใน
สีฟ้าใช่ไหมนาย
อืม อืม อ่ะ ชีสอยู่ข้างใน อืม
เพราะว่ามันต้นกันตัวแบบ
อืม นะฮะ
หนาวเหน็บไง
อืม ได้อยู่ แต่ลองดูที่ผักที่ ที่ต้มจากน้ำซุปนี้ ห้าสิบบาทจะอร่อยไหม นะฮะ อืม โอเคนะ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้านนะ เราก็ ทานสุกี้ที่บ้านได้นะครับ อ่า เดี๋ยว มันจะมี หมู นี่หมู หมูสไลด์ หมูสไลด์ สามอย่าง ยังไม่ ยังไม่ละลาย ยังไม่ละลาย <coughs> โอเค ไม่เป็นไร นะ ก็กิน ตัวนี้ไปก่อน อ่า นี่กุ้ง มีกุ้ง ดูนะครับ อันนี้กุ้ง กุ้งของอะไร อ่า ซุปเปอร์เชฟนะ กุ้งซุปเปอร์เชฟเนี่ย นี่ กุ้งซุปเปอร์เชฟ เดี๋ยวลองชิมสิ รสชาติเป็นไง อืม มาละ อืม โอเคนะ สดดี ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย อืม น้ำดำก็กลมกล่อมดีนะ โอเค อืม
มันเหมือนไปกันเหรอ
อือหือ ฮะ อืม อืม เนี่ยชีส ชีส ชีส อันนี้เป็นเต้าหู้ชีสนะครับ เต้าหู้ชีส เต้าหู้ชีสตัวไหนวะ ตัวนี้ ตัวนี้ อืม อืม ผมว่าอร่อยเลยนะ เต้าหู้ชีส ยี่ห้อนี้ ใช้ได้เลย อืม เดี๋ยวลอง หมูสามอย่าง อืม ครับ ซี พี อันนี้ตัดมาบางส่วนนะครับ อันนี้หมูสามชั้นสไลด์ สามชั้นสไลด์ก็ไม่บางนะหนา หนาเลย ผมว่าเบทาโกน่าจะดีกว่านะ เนี่ยมันหนา มันหนาแล้วก็ค่อนข้างมัน นะลองเบทาโกนะหมูสามชั้นสไลด์ของเบทาโกน่าจะดีกว่า ซี พี อืมจะเป็นแบบนี้ อืม เป็นอย่างนี้ครับ ของของ ซี พี มันจะมีความความแข็งของ ความหนาของในหนังหมูอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเบทาโกไม่มี นะ ซึ่งแนะนำเลยนะถ้าเป็นหมูสามชั้นสไลด์ผม ซื้อเบทาโกดีที่สุด นะครับหมูสามอย่างอ่ะ แล้วของ ซี พี นี่ไม่ไหว อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็สรุปว่าซุปมัน ใช้ได้นะครับอร่อยเลยนะ อร่อยจริงๆ อืม นี่นะครับเดี๋ยวสรุปเลยนี่ซุปนี้ นะครับชาบูชาบูนี้ ห้าสิบบาท นะ อร่อยใช้ได้นะครับไปซื้อกัน 7-11 โอเคครับสวัสดีครับ